ตรงนี้เขาเรียกตำบลบางใต้บ้านฉางครับผมสาม นะครับซอยลงเลื่อยนันทพงศ์นะครับ
ขายมามาวันนี้ก่อน
ไม่ได้เลยครับ
ตัดไฟมั้ยเนี่ย เขาว่าตัดแล้วเนี่ยนะเขาว่านะ
ปลูกต้นกล้วยเลยก็ได้วะหรือเสานั่นก็ได้เสาอะไรวะน่ะ มีน้ำผุดด้วยมาด้วย เดี๋ยวรอให้ให้ ใจดีนะ
เมื่อคืนนี้มาดูแล้วมันก็ดับหมดแล้วมันลุกขึ้นมาอีกเลย เมื่อคืนจะว่าไฟมันดับหมดแล้วก็เลยกลับกัน
ปกติเขาอยู่กี่คนเนี่ยครับ
สามคน
อยู่สามตอนเกิดเหตุอยู่คนเดียว
ตอนเกิดเหตุอยู่สามคนนี่แหละแต่ทีนี้ว่า
พ่อเหมือนกับว่าเขาขาไม่ค่อยดีเขาเดินไม่ค่อยได้เหมือนแม่แม่เขาเดินได้คล่องกว่าพ่อเขาก็เดินได้แต่เขาเดินไม่ค่อยคล่องไงเขาเดินเขาเดินช้า
ก่อนหน้านี้ไฟไหม้หญ้าอยู่ครับ
ใช่
ไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คืนเมื่อคืนทั้งคืนเลย
แต่ก็ดับไป
ตีหนึ่งตีสอง
ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วครับ
ก็แฟนเขามาดับ
ครับ
ตีหนึ่งกว่าๆก็ไฟมันดับหมดแล้วเห็นว่าไฟมันดับหมดแล้วดับเพลิงเขาก็กลับไอ้เราก็กลับ
คือมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมีคนมาจุดหรือว่าไม่
ไม่รู้รู้แต่ว่าไฟมันลุกแล้วก็ไปเรียกดับเพลิงเขามาดับเพลิงเขาก็มาดับแต่ไม่รู้สาเหตุ
กี่โมงเมื่อคืน
เมื่อคืนประมาณประมาณห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มอะค่ะรถดับเพลิงก็มา
ตอนเช้ามันดับแล้วใช่ไหม
เช้ามาไม่เห็นมันลุกแล้วอะค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันคูอยู่ใต้ล่างหรือเปล่าหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนเช้ามาดูเห็นว่ามันอะดับแล้ว
เป็นที่รกร้างเหรอมีใครทำนาทำอะไรไหม
ไม่ไม่มี
แล้วมาอย่างนี้ทุกปี
แม่แปดสิบ ลูกชายพี่ชายชื่อสุธีปกใจ พี่ชายอยู่ อยู่พี่ชายเขานอนหลับเพราะว่าเขาต้องไปทำงานออก
หลับอยู่ป่ะครับหลับกันหมดเลยสามคน
พี่เขาเพิ่งกลับจากทำงาน
พ่อพ่อเขามีแม่ไปหลับ
งานมา
ครับ แล้วคุณแม่เจ็บอะไรไหมฮะไม่เจ็บโดนไฟ
ปวดแสบปวดร้อนนิดนึง
โดนไฟหน่อยฮะ
เปลวไฟ
คือที่ไหม้ไหม้ไหม้ข้างนอก
ไกลจากบ้านไปเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะ
ใกล้ๆบ้าน
ใกล้บ้าน
แต่เราก็ดับไปแล้ว
เขาเจอควันเข้ามาในบ้าน
มันดับไปหมดแล้ว
ครับ แล้วอยู่ดีก็มีกลุ่มควันเข้ามาในบ้านเฉยเลย
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาไหม้อยู่แล้วไงเมื่อคืนไหม้อยู่แล้วดับ ดับไหม้ถึงตีสองอ่ะค่ะเพราะว่าหญ้ามันไหม้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คิดว่ามันดับหมดแล้วไง แล้วมันอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาอีกอ่ะ
ครับ
เพราะเมื่อคืนนี้ดับเพลิงเขาก็ดับกันทั้งคืนอยู่แล้วหญ้า